สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรถดำดิน ซิลเบิร์ดนะครับผม วันนี้เราก็มาวิทน้ำกัน ย้ายมาปากบ่อครับ ปลาบอกว่าปลาตัวใหญ่ครับนี่ กำลังวิทย์อยู่ ตัวน้ำตกวันเดียวครับนี่ ตัวเต็มสระเลย ปลาบอกว่าปลาดุกตัวใหญ่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรน่าเป็นปลาดุกอะ วิทน้ำครับเราเสร็จจากงานโคกใหญ่ไปแล้วย้ายมา เก็บงาน ปากบ่อประโคนชัยครับ ตัวน้ำวันเดียวเต็มบึ๊บเลย เย็นนี้ได้ปลาดุกกลับบ้านแล้ว ไม่รู้ ยังอยู่ไหม
ไม่ต้องทำคิดเองแล้ว
ยังอยู่เปล่า นู่นครับอันนี้เราวิ่งน้ำบอกเราจะวิ่งแค่นี้ก่อนเลยครับ สระ นู่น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 ไอ้พวกนี้นี่ ดูครับนี่ โอ้ ให้ดูครับ ดูอ่ะ อันนี้ตกแค่คืนเดียวครับนี่โอ้โหน้ำ พอดีมันน้ำทะลักมาจากฝั่งนู้นนะครับมันก็เลย หนักหน่อย นะครับ ดูครับ ต้องรีบเร่งงานครับเพราะว่า ฝนก็ไม่แน่ไม่นอนครับแต่วันนี้อากาศร้อนมากครับวันนี้ ร้อนแบบสุดๆเลยครับวันนี้ เราจะได้ปลาอะไรนะลุ้นกันพี่น้อง อะไร ไหนครับพี่น้องปลา ลุ้นกันปลาอะไร ปลาอยู่ในน้ำ อ่ะ
ไอ้เป็นคุณกับแฟนเป็นแฟนกับเป็นแฟนยังก็ไม่ได้
ไหนไอ้เนี่ยหัวหน้าปลาน่ะ
เดี๋ยวไปอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมาอีก
เห็นยังปลาไหน
ยัดสองไม่เจ็ด
ฮะ
รอตัวอีกรอบหนึ่ง
ต้องกักตัวไหม
กักแหละ
กี่วันมี
สามวันมั้ง เจ็ดวันอย่างน้อยเจ็ดวัน
เจ็ด
ก็ไม่ติดที่กันมาเลยหรอ
เอาดูผลไง ต้องใช่ต้องดูอีก
เออจับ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 ้
โอ
เฮ้ยมันจะโดนลอยวิ่งเรา
หัว
โดนเมียตื้นๆเด้อ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาคอใหญ่
อยู่ในหลุมนั่นแหละจับเลยเดี๋ยวโดนจับ เออ เอา
เออเอาแล้ว
ใจเหนื่อยกัน
เอา ดูปลาช่อนเราได้
ทำไม
ดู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  โอ้ปลาช่อน น่าจะหลายโลอยู่ครับ ปลาช่อนตัวใหญ่อยู่นะครับนี่
มันต่อเลย
เอาดู
เนี่ย เนี่ยเกิดมามันต่อเลย
ดูวัยรุ่นวิจัยครับว่าจะจับได้ไหมวัยรุ่นวิจัย
เนี่ยมันจะมีใจเยอะเนี่ย
ดูเอาเรามาดูเอาจะได้กันไหมโอ้ย สายจะหยุดล่มมาหน่อยก็ไม่ได้เลย แม่
เรียนอะไรกันมาเลย
อยู่ไกลแล้ว นั่นแหละอยู่นู้นแหละไปแถวนู้นแหละ
ไปได้มันมา อาจารย์ตัววะ ต้องให้บอกนะ เรื่องผม
จะได้กันไหมเนี่ยอ้าว มีตัวเดียวแต่ตัวใหญ่มากครับเนี่ย ใกล้แล้วครับใกล้แล้วน้ำใกล้หมดแล้ว ว้าอากาศครับร้อนมากครับวันนี้ ดูว่า ได้ไหม ว่าร้อนไง ยอดเลย อืม มามามาหนักก็นะถ้าโดนมาลองขนาดนี้ รู้เปล่ารู้เปล่า ลองวัวเด้อ วัววัววัว ไปนู่นแล้วได้แล้ว โอ้นู่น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  ดูได้จะได้กันไหมเอา โอ้ไปทำเบียร์ไปทำบาปมัน <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาจะได้ไหมปลาโดดหนีอ่ะ ปลาโดดหนีแล้ว อ่าอ่า มันน่าจะมุดดินอยู่แล้วข้างๆอ่ะ
มองกันมอง
มันลงช้าไง ขนาดตีแล้วรอจนรถ ฟางเสร็จแล้วนะ ขาดนะครับเชื่อมเลย เอาไปไม่ได้เชื่อม อ่ะลุ้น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาวิจัยอยู่นะครับวิจัยอยู่ครับได้ไหม ได้ไหม โอ้ โน่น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 นั่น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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วพี่น้องโอ้ ได้ตัวเดียวมีตัวเดียว โอ้ โอ้ ไหนครับดูตัวใหญ่ไหมพี่น้อง
เอ้ยจะพาเขาไปเอามา
ปลาตัวเป็นโลแน่นอนเลยเนี่ย
ไม่ต้องอาบน้ำ
ปลา โอ้ตัวยังใหญ่ครับพี่น้อง ไหนได้มากันนี้เฮ้ยตูด ขวาตัวยังใหญ่เลย นี่ครับ โอ้โหนี่ เดี๋ยวครับได้แล้วหนึ่ง มีอีกไหมเนี่ยน่าจะมีตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ย
มันน่าจะมีคู่นะ บอกเอ้ย ลองก็ไม่ยอมไปตั้งแต่นานแล้วจะได้วิ่งแล้ว
อะไร
มันไม่ยอมไป เหมือนกันไหม เหมือนกันเหมือนกันไหม
ดูครับ เดี๋ยวป๋ากลับบ้านได้ปลาแล้วกลับบ้าน ได้ไหมโลนึงได้ไหมได้อยู่เนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะโลนึงอ่ะ
ยองยองพวกมัน
นี่นี่เอา ไปปล่อยฝั่งนู้น ก่อน เอาไปปล่อยฝั่งนู้นก่อน โอ้น้ำเราก็โอ้เต็มบึบอ่ะ ดูครับพี่น้อง ถ้าตกมาอีกรอบนึงก็ต้องสูบน้ำอย่างเดียวครับ อยู่กับเจ้าทีเด็ดกันเหมือนเดิม โอ้นี่แกปลาหลุดมือเยอะ เอาไปใส่ หลังรถกระบะน่ะตายเปล่าถ้าไม่มีน้ำมาตายเปล่า เออ โอ้ยตายพอดีแหละ
น้ำออกน้ำ ให้ปล่อยนานๆนั่นก่อน
อ่ะเดี๋ยวน้ำแห้งแล้วก็เต็มตัวลุย โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากอะไรช่องอะไรครับ
ต้องรับสิ่งดินระเบิด
ลำซิ่งดินระเบิดนะครับผมนะครับระเบิดแต่ฝาท้ายครับวันนี้ระเบิดหมดโอเคครับบ๊ายบายเจอกันไปครับสวัสดีครับ